เกิดทัพไทย ส.เปรมบุตร
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
2 สัปดาห์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรปตอครับ
กับที่เดิมเลยแล้วมีใครไปช่วยเป็นผู้บังซ้อมไฟนี้
มียาคุณเดชกับทัพหน้าครับ
กับเพื่อนพี่ๆน้องในค่ายอยู่เนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
15ครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
164
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
46ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับฟ้าสว่างเคยต่อยกันไหม
เคยครับ
ออกกี่ครั้งละ
ครั้งเดียว
วันนั้นเป็นไง
แพ้คะแนนครับ
เคยแพ้เข้ามาแพ้เขาแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด
เบียดครับ
อ๋อเบียดกันวันนั้นต่อยกันที่
รังสิตครับ
รังสิตแล้ววันนี้ออกมาแก้มือกันเลยคิดว่าวันนี้เอาคืนเขาได้ไหม
ได้ครับ
เขามีอาวุธอะไรน่ากลัว
มีลูกขวางหน้า
ตอนนี้เราแก้มาแล้วกะเอาคืนเลยวันนั้นต่อยกันเวทเท่าไหร่
45ครับ
45วันนี้ต่อยเวทที่
43
43เมื่อกี้ลองสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
เกินนิดหนึ่ง
ประมาณ
จุด3
โอ้ยสบายสบายเหมือนยืดเส้นยืดสายซะหน่อยเนาะร่างกายไฟนี้
สมบูรณ์เต็มร้อยครับ
วันนี้พร้อมเอาคืนเลยมาชำระล้างตาเลยนะคุมมากี่กิโลไฟนี้
2 โลเกือบ 3 โล
ต่อยมวยไทยมาของเราตอนนี้หลัก
49
คนจังหวัด
ราชบุรี
เด็กลาดลีเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ปวดหัวคู่แรกช่องทูเลยอ่ะขอให้โชคดีนะครับ